ก้อยรัชวินโร่แจงละเอียดยิบหลังเจอดราม่า สามพันห้าร้อย สมัครวิ่งการกุศล หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่คนสวยก้อยรัชวินได้ออกมาโพสต์ชวนวิ่งการกุศล แต่ไม่วายเจอดราม่าปมราคาค่าสมัครที่หลายคนจับตา และพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมกันสนั่นโซเชียล จากการตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ต เรื่องค่าสมัคร สามพันห้าร้อย บาท แต่บริจาคเข้ามูลนิธิรามาเพียง หนึ่งร้อย บาท ในโครงการช่วยผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม ล่าสุดทางก้อยรัชวินได้ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก รัชวินเจอร์นี่ เผยมีเพจให้ข้อมูลที่บิดเบือนจากความจริง เกี่ยวกับค่าสมัครและเงินบริจาคทำให้หลายคนเข้าใจผิด โดยการสมัครวิ่งจะมีแพ็กเกจให้เลือกระยะทาง คือ ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งราคาแต่ละระยะจะไม่เหมือนกัน และทุกหนึ่งการสมัครจะบริจาค หนึ่งร้อย บาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดี เพื่อสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม และในส่วนของบัตรการกุศลค่าสมัครทั้งหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมอบให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีเต็มจำนวน โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น